สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนสิงหาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ Seven of Cups The Sun แล้วก็เป็นไพ่ Nine of Wands ไพ่ The Tower แล้วก็เป็นไพ่ King ถือไม้นะครับความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณเองเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความสดใสมีการเริ่มต้นมีพลังงานดีๆมี energy ดีๆกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีความสุขความสมหวังเบิกบานได้ดีมากขึ้นจากไพ่ The Sun ด้วยนะครับ The Sun เนี่ยคือชัยชนะความสำเร็จแล้วยังหมายถึงแสงสว่างที่จะนำพาชีวิตให้กับตัวคุณนั้นไปสู่ความสำเร็จในความแบบเขาเรียกว่าเหมือนกับมีความหวังใหม่มีความรู้สึกดีๆการเปิดรับพลังงานดีๆนะครับอะไรแบบเนี้ยทำให้เกิดความสุขสมหวังได้อย่างเต็มที่เลยนะดังนั้นเนี่ยอะไรที่มันเป็นปัญหาในอดีตมันจะค่อยๆคลี่คลายแล้วก็มีโอกาสของการปรับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นหรือมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จได้มากขึ้นอาจจะมีอนาคตของการต่อยอดการพัฒนาคิงถือไม้คิงถือไม้เนี่ยเป็นคนที่มองการไกลนะครับมี passion มีความรู้สึกดีๆมีแรงรักแรงปรารถนาที่มีความแบบเขาเรียกว่าเหมือนกับมีความรู้สึกดีๆมากมายนะครับมีความกระตือรือร้นมากกว่าปกติด้วย Nine of Wands นะครับดังนั้นคุณเองเนี่ยพอที่จะมี passion ดึงดูดใจของความรู้สึกเพื่อที่จะไปสู่นะความสำเร็จหรือว่ามีจุดหมายปลายทางนะครับหมุดหมายปลายทางเป็นถึงในเรื่องของความเป็น successful ได้อย่างเต็มที่เลย The Sun คือพลังงานที่ยิ่งใหญ่ความหวังดีๆการเริ่มต้นดีๆอะไรที่มันดูมีอนาคตมีความสุขมีการตอบรับตอบโจทย์ในความสุขของกันและกันได้ดีมากๆเลยนะครับแต่มันก็อาจจะต้องจบบางสิ่งบางอย่างไปเพื่อจะได้เริ่มต้นกับสิ่งดีๆเกิดขึ้นและอาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยกับความรู้สึกในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เกิดความอึดอัดใจหรือความรู้สึกที่อาจจะมีปัญหาเข้ามาทดสอบในเรื่องของความรู้สึกในบางครั้งเจ็ดถ้วยอย่าคิดมากอย่าวิตกกังวลจนเกินขอบเขตนะครับอะไรที่มันเป็นพลังงานลบให้เราพยายามปล่อยวางแล้วพยายาม healing ตัวเองโดยการที่เราต้องมองมุมมองไปในทิศทางที่บวกหรือทาง positive ให้มากขึ้นนะครับแล้วเราจะมีโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆที่จะทำให้คุณนั้นไปต่อกับความสัมพันธ์ได้ดีกว่านี้ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะมีโอกาสแนวโน้มของการ เปลี่ยนแปลงนะครับหรือว่าพัฒนาได้อย่างไร เพิ่มเติมกันบ้างนะครับไพ่ใบแรกนะครับว้าว10เหรียญมาแล้ว The Empress นะครับ7ดาบ3เหรียญ แล้วก็เป็นไพ่7ถ้วย7ถ้วยมี2ใบ อิทธิพลใต้สำรับนะครับ5ถ้วย ชาวตุลลัคนาตุลนะครับคุณจะไปถึงนะจุดปลายทางความรักความสัมพันธ์ที่ดีงามนะครับมีความสุขความสมหวังมีพลังงานดีๆความรู้สึกดีๆที่ดีมากๆเนี่ยนะครับ10เหรียญมาเลยนะ10เหรียญนี่ก็ว่าดีมากแล้วนะมีไพ่ The Empress มาด้วย Empress หมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่ได้รับการยอมรับการใส่ใจการ take care การดูแลนะครับเพราะอาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณเองอาจจะดูดีมีเสน่ห์นะครับมีแรง passion ดูมีความรู้สึกแบบถ้าเราแคร์เขาอะ คิดว่าเขาก็ต้องแคร์เราแน่นอนเพราะอะไรครับมีไพ่ใบนี้คือ King ถือไม้นะอัศวินถือไม้ คนที่เป็นแบบธาตุไฟอะนะครับมักจะยอมลงให้กับคนที่ยอมรับเหตุผลของเขาอ่ะเขาก็จะมีความรู้สึกดีๆมีแรงตอบรับมีแรงปรารถนาที่ดีกับตัวเราได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับมีโอกาสที่ตัวคุณจะได้คอมมิตเมนต์แล้วมีโอกาสที่คุณจะมีความสุขความสมหวังบางคนอาจจะถึงขั้นในเรื่องของงาน มั่นหมายนะครับหรืองานสมรสงานแต่งงานก็ยังพอมีโอกาสเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีได้แต่อาจจะต้องดูกันไปอีกสักระยะหนึ่งเพราะมันยังมีไพ่7ถ้วยมาด้วย7ถ้วยเนี่ยขึ้น2ใบแสดงว่าคุณอาจจะยังมีความคิดที่ยังมีความเป็นแบบฟุ้งซ่านเล็กๆอ่ะครับเพราะ7ถ้วยมันคือหลากหลายในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกที่แบบไม่สามารถแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้ไม่สามารถที่จะแบบคิดหรือตัดสินใจอะไรโดยที่แบบว่า โดยไม่เนกาทีฟได้อะนะครับเพราะมันมีไพ่ใบนี้คือ5ถ้วย5ถ้วยกับ7ถ้วยเนี่ยบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะจมอยู่ในความรู้สึกในสิ่งที่เราอาจจะคาดหวังนะครับหรือว่าเราอาจจะมีปัญหามีความรู้สึกทั้งดีแล้วก็ไม่ดีในอดีตแต่เราอะไม่มองไปที่อนาคตเท่าไหร่แต่เราโฟกัสกับอดีตจนเกินไปแต่ไพ่บอกว่าถ้าคุณพยายามเคลียร์ตัวเองโดยการที่เราต้องปล่อยวางความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้น The Tower คือการพังทลายเราต้องจบเราต้องพังทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเราจะได้เริ่มต้นเพราะ The Sun หมายถึงการเริ่มต้นนะครับการเริ่มต้นที่ดีมันจะต้องจุดจบของทุกสิ่งทุกอย่างเพราะอะไรครับ7ดาบมาบางครั้งอ่ะคุณอาจจะประสบพบเจอกับความไม่ชัดเจนมันทำให้คุณค่อนข้างจมอยู่กับความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นคุณ move on ไม่ได้คุณไปต่อไม่ได้นะครับเพราะคุณกำลังจมอยู่กับอดีตจมอยู่กับ บางสิ่งที่ยังอยู่เบื้องหน้าของคุณแต่ความสำเร็จเบื้องหลังของคุณเนี่ยนะครับคุณกลับไม่ได้มองมันเห็นไหมไพ่ใบนี้มองไปที่3ถ้วยความล้มเหลวเบื้องหน้า แต่ความสำเร็จอยู่เบื้องหลังเราไม่มองมันเข้าใจว่าข้างหลังมันคือเหมือนอะไรที่มันเป็นอนาคตอะเรามองไม่เห็นไงแล้วเรายังสับสนเรายังมีความรู้สึกวุ่นวายใจอยู่มันเลยทำให้คุณค่อนข้างดูเนกาทีฟอยู่พอสมควรนะครับเพราะคุณอาจจะกำลังเจออยู่กับภาวะของความรู้สึกที่มันดูไม่ชัดเจนแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้แต่ถ้าคุณเปิดใจคุณยอมรับกับความรู้สึกในสิ่งต่างๆเรียนรู้และพัฒนากัน3เหรียญการให้โอกาสของกันและกันเนี่ยมันจะทำให้คุณไปถึงณจุดปลายทางความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆอย่าง The Empress นะครับการ take care การดูแลการเอาใจใส่มันเป็นสิ่งที่สำคัญ10เหรียญนะครับคุณจะได้รับโอกาสความสุขความสมหวังพลังงานที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกดีๆความเข้าใจการเรียนรู้การพัฒนากันจะทำให้ถึงณจุดปลายทางความสำเร็จได้อย่างเต็มที่เพราะว่า10เหรียญมายังไงคุณก็มีโอกาสที่จะมีความมั่นคงมีโอกาสที่จะมี commitment มีโอกาสที่จะมีความรักที่มีความสุขความสมหวังได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ The Sun ก็ยังมาความหวังใหม่ๆการเริ่มต้นดีๆพลังงานดีๆ energy ดีๆยังพอที่จะทำให้ตัวคุณนั้นไปถึงจุดมุ่งหมายความสำเร็จได้สังเกตดูหน้าไพ่เนี่ยมันเป็นพลังงานของความสดใสพลังงานของออร่านะครับของสิ่งที่เรามีเนี่ยมันอาจจะทำให้เรามีการฟื้นฟูภาวะอารมณ์ความรู้สึก passion นะครับเติมเต็มสิ่งต่างๆไพ่ใบนี้คือ Knight ถือไม้ Knight ถือไม้คือตัวแทนของความพยายามความอดทนการก้าวไปสู่ความสำเร็จสิ่งดีๆตอบรับตอบแทนตอบโจทย์กับสิ่งที่เรานั้นปรารถนามากขึ้นนะครับคิงถือไม้คือผู้ที่มีอนาคตการมองการไกลนะครับการมองไปถึงณจุดปลายทางความรู้สึกคุณค่าที่ยิ่งใหญ่นะครับที่เราจะได้รับการยอมรับการตอบแทนสิ่งต่างๆที่เขาอาจจะดูมี passion กับเราแล้วก็มีแรงดึงดูดแรงปรารถนาดีกับเรามากขึ้นทำให้ความรักของคุณกับเขานั้นลงตัวไปในทิศทางที่ดีมีความสดใสมีความเจิดจรัสมั่นคงที่ดีมากๆเลยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดูมีนิมิตหมายที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีตุลแล้วก็ลัคนาตุลดังนั้นสิ่งที่คุณอาจจะกำลังรอคอยสิ่งที่คุณกำลังอยากจะเริ่มต้นใหม่กำลังมีอนาคตที่ดีขอให้คุณพยายามเปิดใจแล้วคุณอาจจะมองเห็นอนาคตหรือความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาที่คุณอาจจะกำลังอดทนรอคอยมานานนะครับกำลังจะมีผลลัพธ์ที่ดีที่คุณต้องการนะครับยินดีด้วยนะครับที่คุณจะได้รับโอกาสดีๆความสุขความสมหวังสิ่งเหล่านี้มากขึ้นสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ